สวัสดีครับ มาพ้อกันยามมื้อแลงวันที่ 28 เดือนมกราคม 2567 ครับ จะสิ้นปีกันแล้ว วันนี้เราจะมาบ้านคุ้มคำครับ มาเบิ่งหนัง
โอ้นี่ดีหนัง
โอ้ครับ มาสายหนังครับพี่น้อง เป็นงานพระราชทานเพลิงศพพระครูเนาะครับเนาะ นี่อาจารย์รสดีกำลังต่อสายลำโพงครับพี่น้องครับ อย่านะครับ เอามากับปลาสำ โอ้สวัสดีครับผมโอ้ นี่ครับผมพี่น้องครับ มาแล้วครับ อาจารย์รสดี สวัสดีครับผมอาจารย์รสดีครับสวัสดีครับ เฮ็ดยังไง
ต่อสายครับ
ต่อสายเดินแล้วครับเดินสายแล้วครับเอาสวัสดีปลาสำสำปลาสวัสดีครับผมโอ้เป็นงานพระราชพิธีเพลิงศพเนาะของพระครู วัดบ้านคุ้มค่ำครับพี่น้องครับเป็นหนัง หน่อยนะครับจะจอจักเมตรอาจารย์รสดี จักเมตรนี่
ครับ
7 เมตรนะครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับทั้งคุณพ่อ
โอ้ครับ หนังครับพี่น้องครับช่วงนี้ครับมากับคุณพ่อครับมื้อนี้ เอาฟิล์มมาส่งมาสั่น ครับ
ฟิล์มหนังมาส่งบ่ครับ
นะครับมาส่งฟิล์มหนังสายจักเดือนครับหมดเลย
เบิ่งเออพ่อปักอยู่นี่ตัวนั้นว่าผมนำหาอยู่
โอเคครับอ้าว
กับทางคุณพ่อเกิด
เป็นพระงานพระราชพิธีเพลิงศพของพระครู
รายการ นะครับกับเพิ่นกับ
วัดบ้านคุ้มค่ำครับพี่น้องครับ
โอ้
โอ้
มาร่วมบุญบูชาผ้าไตรคือกันนะครับ
ต้นหมากม่วงครับพี่น้องเพื่อว่าจะได้เบิ่งหนังแรงครับ
กับทีมงานบ้านโนนลำดวนเฮาแน่
นะครับ แต่เราดีกำลังต่อครับ นะครับแล้วเราเอาหัวชายออกมาครับ
กับคุณยายเสงี่ยมผลพูดครับตอนนี้แต่กำลังบูชาผ้าไตร
เตาชายวะอาจารย์
แม่นครับ
โอ้สายจักเดือนครับหมอแรง มีหนังแถมอยู่หมดนี่
ทางไหวทางแถมมันหัวอยู่
ผ้าไตรไป
หนังแถมมันมีเนาะ
ของที่ระลึกครับเอาเก็บไว้ที่เธอของที่ระลึก เป็น
<laughs> งานพระราชทานเพลิงศพของพระครู
วัตถุมงคลเนาะ
นี่ครับ
ให้ มีโชคมีลาภเสริมดวงเสริม
พี่น้องครับ นี่ครับ
บารมี
เพิ่นมรณภาพ
เพิ่มโชคชะตาราศี ให้อยู่เย็นเป็นสุขครับพี่น้องเนาะ
มีการมีงานอย่าลืมครับ หนังครับ087ครับ251 3639ครับ089 849 2775ครับ โทรมาได้พี่น้องครับ
กับ พิธีพระราชทานเพลิงศพครับพระครู
ครับ
เวรุวันพัฒนกิจครับ
อ่ะ ขออนุญาตกันแล้วกันครับเดี๋ยวผมฉีด
หรือหลวงปู่ทองศรี
คลิปหน้าไว้ก็พอกันไหมสวัสดีครับ